บทสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอบามสุตังเอกังสมัยยังพระขวาภพาลานาสียังวิหารติอิสิปัตะนีมิคธาเยตัตตะโคพระขวาปัญจวิคิเยปัญจวักคิเยพิขุอามันเตเิทเวมีพิขเวอันตาปััพชิเตนะนาเสวิตาภา ยยชายังกาเมสุกามะสุขาริกานุโยโคอีโนคัมโปถดชนิโกอนาลิโยอัตอนัตถสันหิตโตยยชายังอัตถกิลามะฐานุโยโคทุกโคทุกโคอนาลิโยอนัตถสันหิตโต เอเตเตพิกเวอุภูอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจกขัจขู่กัลนียานะกกัลนีอุปสมายะอภิญญายะสัมภูทายะนิพพานายะสังวัตติกัตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมภูทายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอนิโยอัตถังคิโกมัคโคไสยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปุสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโูสาพิกววมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจะคขูกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมพูทายะนิพพานะสังวัตติอิทังโูปนะพิกเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปิทุขาชลาปิทุกขาน่าลชลาปิทุกขามละนำปิทุกขัง โสกะปลิเทวะทุกขโทมนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิดฉังนรพติตัมปิทุกขังสังขิตีนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอีทงางโขปณะพิกเวทุขสม,มุทัยโยอริยสัจจัง ยายางตันหาปูนุภวิกานันทิลาพระสหคตาตัตตะตตาพินันทินีไสยยะธีทางกามตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอิทังขูปนะพิกเวทุกขนิโรธอรลิยะสัจจังโยตัสายวะตันหายะอสีสะวิลาขนิโรธจาโค ตินิสกโคมุติอนาลโยอิทังคูปณะ,ะพิกเวทุขะนิโรทคามินนปฏิปทาอริยสจัจจงอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิทสัมมาสังกปูสัมมาวาจาสัมมากมัมมตูสัมมาอาชิวสัมมาวายามูสัมมาสติสัมมาสามาธิ อีทงทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุตีสุธรรมเมสุจากขงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกโอุทปาทิตังขูปนิทางทุกขังอริยสัจจงปะลินยายยนติเมพิกเวปุเพอนันุสุตีสุธรรมเมสุ จากขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินญาตันติเมพิกเวปูเพอนันทสุติสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโข อีทางทุกขะสมุทยัยโยอริยสัจจันติเมพิกเวผูเพอน,นันุสุตีสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังขูปนิทางทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุตีสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปัิทางทุกขะสมุทโยอริยะสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพออนันตสุตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาทิอีงัทางทุกขะนิโรธอริยสัจจันติเมพิกเว ปุพเพอนันตสุตเตสุธรรมเมสุจะคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอีทางตังขูปนิทางทุขันนิโรทูอริยสัจจังสัจจิกาตพันติมีพิกเวปุพเพอนันทสุตเตสุธรรมเมสุจะคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังขูปนิทางทุกขะนิโรธุอริยสัจจันติเมพิฆเวปุเพอนันุสุตตสุธรมเมสุจากุงอุทปา,าทิญาณังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอโลโกอุทปา,าทิอีทางทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสุตตสุธรรมเมสุ จากขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวภูเพอนัตสุตเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ดังขงปัญญทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุปีอนันตุสุตีสุธรรมเมสุจกขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะมีพิกเวอเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทศากาลังยถาภูตังยาณทัศนังนสุวิสุทธังอโหสินวตาวาหังพิกวสสติวกโลกีสมาลักสีสพพมกีสัตสัมณะพราหมณิยาปชายะสติวะมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุตโตปัจจัญญาสิง ยะโตจะคูมีพิกวีอมียะโตจะคูมีพิกวีอิมีสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาททากาลังยะถาภูตังยานทัศนังสุวิสุทธังอาหสิอาถาหังพิกวีสตทวะเกโลูกสมาลกีสะพมมกเก สัตสัมมาณภามานิยาประชายะสตะีวมนุสายะอนุตตลังสัทธาอนุอนุตตลังสัมมาสัมภูธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยานันจปนาณเมทัศนังอุธปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติอยมันติมาชาตินัติฐานิผุนภะโวติ อิธรรมะวจะพระควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขูพระขวัโตภาสิตังอภินันทุงอิมังมินจะปะนะวยยากรนะสมิงพันยามานีอายสมัตโตโกนทันยศวิละชังวีธรรมลังธรรมจักขุงอุทปาธิ ยังกิติสมุทัยธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะพระขวตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัตมนุสสาเวสุงเอตัมพระควตาภาลานาสิยังอิสิปเตนะมิคทาเยอนุตลังธรรมจักกังปวัตติอปอปติวัตติยัง สมณีนวาภามณีนาวา,มมนนา,วาทีวีนวามาลีนวาภม,มุนาวากีนตจิวาโลกาสมินติภูมมานางเทว,วานางสัตว์ทางสัตววาจาตุม,มหาลาชิกาเทวาสัตมนุษสาวสูงจาตุม,มหาลาธิกานางเทว,วานางสัตวทางสัตวาตาวติงสาเทวาสัตวมนุษสาวสูง ตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสัตว์ายามาเทวาสัตมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสัตววาตุสิตาเทวาสัตมนุษสาวสูงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสัตวานิมานรตีเทวาสัตมนุษสาวสูงนิมมานรตินางเทวานางสัตว์ทางสัตวา ปลนิมมิตวะสวัตดีเทวาสัทธมนุษย์สาวสูงปลนิมมิตวะสวัตดีนางเทวานางสัตทางสตวาพม,มากายิกาเทวาสัทธมนุษยาสาวสูงอตัมพระขวตาพาลานสียังอิสิปตนีมิคาทายอนุตตลังธรรม,มาจักกังปวัติตังอปปตติวัติยัง สมะนีนะวาพัมมะนีนะวาเทเีวีนะวามาลีนะวาพัมมุนาวาเจนะจิวาโลกาสมินติอิติหตีนะขณีนะตีนะโมหตีนะนะยาวะพัมมะโลกาสัตโอภุคัดคัจิอยัญจะทะสสะหัสีโลกธาตุสังกปิสัปมปะกปิสัมปะเวทิ ปประมาณจโอลาโลุพาโสโลเกปาตุลหูสิอติกรรมมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคูภควาอุทานังอุทานีสิอายาสิวะตภูกูลทันโยัญญาสิวะตภูกูลทันโยติอิติหังอายสมตูกูลทันยัสสะัญญากูลทันโยทวีวะนามังอโหูสีติ ก้าพุทธานุสติอิติปิโสพระควาอารหังสมมาสัมพุทธโธวิชาจจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะล,ลูภุริสาธรรมสารติสัตถาเทวมนุษย์สานาังพุทโธพระควาติสิบธรรมานุสติสวาขาโตภพระควาตาธรมูสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัติโกโอุปนัญิโกปัจจตังเวทิตภูวิญยูหิติ สิเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนพระคัมภีตสาวก์สังโฆอุชุปฏิปันโนพระคัมภีตสาวก์สังโฆยานายาปฏิปันโนพระคัมภีตสาวก์สังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคัมภีตสาวก์สังโฆยะทิทางเกตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาภุคะลาเอสาะพระคัมภีตสาวก์สังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อันชลีกัลนิโยอนุตลังปูญยักขีตังโลกัสาติสิบสองสกตตวาสกตตวาพุทธรัตตนังโอธถังอุตมังวลังหิตังเทวมัมนุสานังพุทธตีเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสาเพทุกขาบูปะสะเมนตุเตสกตตวาธรรมลัตตนัง โอสถังอุตมังวะลังปาริลาหูปัสมานังปาริลาหูปัสมานังปัสมานังธรรมเตชีนะสุทินานัสสันตุปตถวาสเพไพยยาบูปัสมนตุเตสกตตวาสังฆลตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตชีนะสุทินานัสสันตุปัตวาสเพ โลคาวูปสเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจะตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปติทตามไมหังนัเเตตะกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโททมูทวิโรเจนเนสังคปูปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากะโลหะทะเยเมอนุรุโตโทสาลีปุโตโทจะทะกินีโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคนลานูะวามะเกทักิน,นีสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาลาหุลา กัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะสโสตะเ,เกสโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวัปพังกะโลนิสินูนสิริสัมปันโโสูพิโตมุนิปุงขโวกุมาลกาสัสโปเทโลมเหสีจิตตะวาทะโกสูไมหังวัฒนีนิจังปฏิฐาสิคุนากะโล ปุโอังคุลิมาโลจัปปุปาลีนันทศีวลีเีลาปัญจอิเมชาตาณลาเตติลากามามะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทลาคิตตวันตูชินรษา,าชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาลตัตนางปุรโตอาสิ ทักขินีเมตตาสุตตะกังทักขินีเมตตาสุตตะกังทักแชคังปัจจตุอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธทมลูทะมล,ะทะมละปัขันธทมูละผลิตตันจะกอาตานาติยะสุตตะกังอาก,อากาเสชะธนังอาสิเศสษสาปากาละสันธิตา คินานานาวะสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาศาวินยังยันตุอนันตะชินะตีชะสาวัตูมีจกิจเจนะสทาสามพุทธปัจเลปัญเชลีชินปัญชลมัจฉามิ วิหานตังมหีตตเลสัธาปาเลนตุมังสัพพเตมหาปุริสาสภาอิจวะมันโตสุขุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริตังริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลาโย ο, สัทธรม,มานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัญชเลติ